สวัสดีค่ะทุกคน แอดนุ่นรายงานตัวแล้ว วันนี้นุ่นจะมาแนะนำเจ็ดซีรีส์ยุคปัจจุบันนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับหนุ่มสาวออฟฟิศน่ารักใสๆ ดูเพลินแบบไม่ต้องคิดเยอะ เป็นแนวโรแมนติก คอมเมดี้ ดราม่านะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนุ่นไว้ในช่อง Araya Psk ด้วยนะคะ เรื่องที่หนึ่ง Count Your Lucky Star จูบปั๊บสลับดวงปี สองพันยี่สิบ นะคะ เรื่องนี้จะเป็นแนวโรแมนติก ดราม่า คอมเมดี้ แล้วก็แบบเกิดอาการพระเอกนางเอกได้มาอยู่บ้านเดียวกัน เจอรี่หยานนะคะ รับบทเป็น ลู่ซิงเฉิง เฉินเย่นะคะ รับบทเป็นถงเสี่ยวโย ซึ่งมันมีความแบบประหลาดก็คือเจอรี่หยานอ่ะ เป็นพระเอกเต้าหมิงซื่อ F โฟร์ ปี สองพันหนึ่ง นะคะ คือปีแรกเลยที่แบบว่าทุกคนกรี๊ด F โฟร์ มากๆใช่ไหม ส่วนเฉินเย่นะคะ ก็รับบทเป็น ซันชัยใน F โฟร์ ของปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็คือเป็นแบบรีเมคอีกทีนึง คือเหมือนเป็นนางเอกพระเอก F โฟร์ นะคะ แต่ว่าอยู่คนละเวอร์ชั่น ได้มาร่วมแสดงกันในหนังเรื่องนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าอายุของทั้งสองคนเนี่ย มันก็มีความต่างกันมากๆ รู้สึกว่าเอ้ยจะดูดีไหมอะไรเงี้ย ทำไมพระพระเอกดูแบบแก่จัง <laughs> แต่แบบพอแบบเข้าไปดูในเรื่องอ่ะ จะบอกว่าเคมีคือแบบดีมากๆ มันเล่นแล้วมันได้มาก พระเอกแบบในตำนานอ่ะ F โฟร์ อะทุกคน แสดงได้แบบว่าอบอุ่นหัวใจมากๆนะคะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องของถงเสี่ยวโยดีไซเนอร์สาวคนหนึ่งนะคะ ที่คิดว่าชีวิตเนี้ยตัวเองเจอแต่กับโชคร้ายนะคะ ได้มาปะกับลู่ซิงเฉิงนะคะ ซึ่งเป็นบรรณาธิการของนิตยสารที่หนึ่ง เขาคนนี้นะคะ ดูเพียบพร้อมดู perfect ดูดวงดีโชคดีตลอดเวลา แต่ทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องดันมาสลับดวงกัน เพราะว่าไปจุ๊บกันแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ ทำให้อยู่ดีๆนะคะ ถงเซียวโยก็กลายเป็นคนโชคดีขึ้นมาทันที แล้วลู่ซิงเฉิงเนี่ยก็ตกกระไดพลอยโจร เกิดปัญหาขัดข้องไปหมด สิ่งหนึ่งนะที่มันดีมากๆก็คือน้ำเสียงแล้วก็จังหวะการพูดของเจอรี่หยานทุกคน มันไม่ใช่จังหวะการพูดแบบพระเอกในยุคปัจจุบันน่ะ มันมีความเป็นเอกลักษณ์อะไรบางอย่างนะคะ คือจังหวะการพูดและน้ำเสียงของเขามันแบบมันน่าค้นหา มันมีเสน่ห์แบบด้วยตัวของมันเองอ่ะ เออ คือแบบว่าฟังแล้วมันเพลินมากๆนะ แล้วในเรื่องเนี้ยคือจากที่เขาเคยแบดบอยเต้าหมิงซื่อกราวใจหนักมาก กับเรื่องเนี้ยทุกคนคือเขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ด้วยความที่เขาก็โตขึ้นมาเป็นสิบปีด้วยใช่ไหม มีความเป็นผู้ใหญ่และน้ำเสียงก็คือมันทำให้เราอะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขาสามารถ take care นางเอกได้ทุกเรื่องดูแลนางเอกแบบดีมากนะคะ คือมันมีฉากที่เขาอะต้องไปคุยกับพ่อนางเอก ซึ่งทุกคนเข้าใจไหมว่ามันต้องน่ากลัวใช่ป่ะแบบว่าผู้ชายไปคุยกับพ่อนางเอกเนี้ยก็คือต้องหัวหดนิดนึงอะแต่เจอรี่หยานนะคือไม่เลยนะคะ เขาสามารถเข้ากับแบบผู้ใหญ่ได้ดีมาก แล้วมันก็ดูมีเสน่ห์มาก แล้วเขาดูมีแบบวุฒิภาวะมากพอที่จะแบบ ดูแลนางเอกได้จริงๆ ดูแล้วก็คือแบบอบอุ่นหัวใจนะแล้วพ่อแม่นางเอกก็คือเชียร์ลู่ซิงเฉิงแบบเต็มที่มากๆ แต่บทจะเศร้าก็คือพูดไปร้องไห้ไป แล้วทุกคนนึกภาพออกไหมว่าเขาอะแบบเป็นคนที่แบบตัวใหญ่ๆอะเออกำกามใช่ป่ะแบบเป็นผู้ชายเท่ๆ แล้วก็ชอบแบบมีการด่าลูกน้องอะไรเงี้ย แต่บทจะเศร้าอะก็คือกลายเหมือนเป็นเด็กตัวเล็กๆคนนึงอะที่แบบน่าเอ็นดูมากๆนะคะ มันก็ให้อีก feel นึงอะคือมันครบรสทั้งน่ารักทั้งอบอุ่นใจทั้งเท่กราวใจดูแลดี คือเชื่อเถอะว่าถ้าทุกคนอะดูไปเรื่อยๆอะคือคุณต้องตกหล่มรักพระเอกจริงๆ ไม่ใช่แค่ตกตกหลุมนะ คือแบบตกหล่มไปเลยอะเออเรื่องนี้คือประทับใจมากๆนะคะ ส่วนตัวแล้วเราไม่กรอเลยนะคะ เพราะว่าการดำเนินเรื่องมันก็เร็วแล้วมันก็ไม่ได้น่าเบื่อ คือดูได้เรื่อยๆ แล้วก็มีฉากแบบ love scene กรุบกริบไปตามทาง เรื่องนี้นะคะก็มีทั้งหมด สามสิบสี่ ตอน ก็สามารถดูได้ใน Trueid แล้วก็ Google เรื่องที่สอง Yumi's Cell ยูมิกับเซลล์สุดอลเวง เรื่องนี้นะคะถูกสร้างขึ้นมาจากเว็บตูนที่มีคนอ่านถึง สามจุดสอง พันล้านครั้งเลย แนวโรแมนติกคอมเมดี้ชีวิต และการเสียดสีสังคมเล็กน้อยแต่ว่าน่ารักสุดๆนะคะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบมันน่ารักมากทุกคน คือเขาทำงานเนี้ยบมากนะคะ แบบแอนิเมชันต่างๆ แล้วก็การจัดแสงจัดทรงอะไรทุกๆอย่างอะมันดีมากจริงๆทุกคน ให้อารมณ์เหมือนเป็นแบบเทียนหอมในวันคริสต์มาส นางเอกในเรื่องนี้นะคะก็คือคิมโกอึนรับบทเป็นยูมี ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าเธอคนนี้จากซีรีส์ระดับตำนานแบบกอบลินหรือว่า Eternal Monarch นะคะ พระเอกอันโบฮยอนนะคะ รับบทเป็นโกอุงในเรื่องนี้ คนนี้นะคะทุกคนอาจจะรู้สึกคุ้นหน้านะ เพราะว่าเขาอ่ะเป็นตัวร้ายในเรื่อง Itaewon Class ธุรกิจปิดเกมแค้น เล่นเป็นชางกึนวอนนั่นเองเป็นลูกประธานบริษัทนะคะ เล่าเรื่องราวของคิมยูมี พนักงานสาวออฟฟิศบริษัทอายุ สามสิบ ปี วันหนึ่งอ่ะเธอได้มา นัดบอร์ดเจอกับกูอุง เป็นโปรแกรมเมอร์แบบสตาร์ทอัพนะคะ ที่ซื่อๆใสๆเท่ๆ แล้วก็เซอร์เซอร์ไว้ผมยาวประมาณนึง แล้วก็มีเขาเขาเป็นคนที่ดูเท่ๆนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่จิตใจดีน่ารัก แล้วก็ใสซื่อมากๆทำให้ยูมีวัย สามสิบ เนี่ยก็เริ่มที่จะเปิดใจนะคะกับกูอุง เรื่องราวของทั้งสองคนจะเป็นยังไงเนี่ยก็คือต้องไปติดตามกันนะคะ เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าทุกๆการกระทำของนางเอกอะหรือว่าความคิดอะไรเงี้ยคือเราจะสามารถซูมเข้าไปในสมองของนางเอกแล้วก็จะเห็นเซลล์ในสมองอะว่านางเอกกำลังคิดอะไรแบบเซลล์ประหยัดเซลล์แฟชั่นเซลล์ลามกเซลล์หื่นกามอะไรเงี้ยคือมันจะคุยกันแล้วมันก็จะแบบว่าเออคิดว่าเออมันจะเอาเซลล์อะไรออกไปทำหน้าที่ออกไป action ให้นางเอกอะบางทีแบบว่ามันจะมีบางช่วงใช่ไหมที่นางเอกอะคิดไม่ออกเลยเฮ้ยจะแสดงอารมณ์ออกมายังไงอะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็นเซลล์แบบหุ่นกระบอกทุกคนมันจะทำเป็น action อะว่าแบบเออฉันโอเคอะไรเงี้ยหรือว่าแบบทำเป็น act act นิ่งๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วแบบนางเอกอะรู้สึกไม่โอเคก็เลยต้องเอาเซลล์หุ่นกระบอกอะมาใช้มีความคล้ายๆกับหนังเรื่อง Inside Out อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือโทนสีแล้วก็เพลงประกอบทุกคนมัน ละมุนแบบดูแล้วมันยังไง มันรู้สึกว่าเฮ้ยวัยสามสิบแต่โสดก็ยังมีความหวังอยู่ว่าเฮ้ยชีวิตมันมีอะไรน่าสนใจที่จะเกิดขึ้นต่อไปต่อ
이 이야기는 이런 이야기다. 유미와 유미를 사랑하는 우리 세포들의 하루하루. 김유미, 나이 서른둘. 지난달엔 승진도 했다.
언제 혼자가 아니었나? 혼자 병원에 가고 혼자 집에 가고 그게 뭐가 어때서? 나는 너무 익숙한데. 여기 왜 오셨어요?
유미랑 다르다. 저 남자 남의 눈을 신경 안 써.
맞아. 그건 큰 장점인데.
궁금했어요. 왜 답이 없는지.
진심을 안 보이고 어떻게 사랑을 얻니?
เรื่องนี้นะคะก็ฉายจบไปเรียบร้อยแล้วมี สิบสี่ ตอนสามารถดูได้ใน IQIYI เลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมีภาคสองแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าไม่มีค่ายไหนซื้อลิขสิทธิ์ไปนะคะ ก็เลยต้องดูใน Google แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าจะมีภาคสามต่อนะคะ แต่ว่าภาคสามยังไม่ออกนะตอนนี้ เดี๋ยวไว้ออกเมื่อไหร่จะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ เรื่องที่สาม Why Women Love บทเรียนรักฉบับนายเพย์บอย เรื่องนี้นะคะจะเป็นแนวโรแมนติกดราม่าคอมเมดี้ เป็นซีรีส์กินเด็กนะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นแนวแบบให้สาวใหญ่ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจ นางเอกนะคะก็คือจีน่าจิน เธอรับบทเป็นเจ้าเจียงเย่นะคะ เธอเป็นผู้จัดการหญิงสาวแกร่งที่ดู perfect ทำงานเก่ง มีฐานะที่ดี มีบ้าน มีรถ มีหน้าที่การงานที่ดีทุกอย่างนะคะ แต่ว่าข่าวลือบอกมาว่าเธอเป็นเจ้าสาวกลัวฝน ก็คือเธอไม่เคยมีความรักมาก่อน เพราะว่าพ่อเธอเนี่ยก็กวดขันเธอมาตั้งแต่เด็กนะคะ ว่าต้องเรียนเก่งต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น เธอจึงไม่มีเวลาที่จะมีความรักเลย แต่ว่าเธอดันทำแอปพลิเคชันนะคะ Love Note ก็คือเป็นแอปแบบคล้ายๆแอปจับคู่ แล้วก็แอปให้คำปรึกษาด้านความรักนะคะ ทีนี้หวังจื่ออี้รับบทเป็นกู้เจียซินนะคะ ซึ่งเขาคนนี้เป็นลูกเจ้าของบริษัทที่เธอทำงานอยู่นั่นเอง เขาอ่ะเป็นแบบหนุ่มหล่อเพียบพร้อม หล่อรวย แล้วก็มีความเพย์บอยนะคะ ใครเจอเขาอ่ะก็คือกรี๊ดละลายแน่นอน เพราะว่าเขามีนิสัยน่ารักเป็นกันเอง แม่ของเขาอ่ะให้เจ้าเจียงเย่นะคะ เป็นคนรับมาฝึกงาน เออให้มาสอนงานต่างๆนั่นเอง อายุของทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ก็ต่างกันประมาณ แปด ปีเลยทีเดียว มันมีวันหนึ่งนะคะที่เจ้าเจียงเย่เนี่ยเขาไลฟ์สดเกี่ยวกับแอปของเขาอยู่ใช่ไหมแอป Love Note นะคะ และทีเนี้ยกู้เจียซินนะคะเขาก็มีความมือบอลคือเขาชอบไปแกล้งเจียงเย่นะคะ แล้วเขาก็ไปพิมพ์บอกว่าเออคุณยังไม่มีความรักเลยยังโสดอยู่เลย คุณจะมาให้ความคำปรึกษาด้านความรักกับคนอื่นได้ยังไงเนี่ยแล้วทีนี้ชาวเน็ตก็คือไม่พอใจเป็นอย่างมากนะคะ ก็บอกว่าเออนั่นสิเริ่มมีความไม่เชื่อใจแล้วก็แบบพิมพ์คอมเมนต์อะไรอย่างนี้มาทีนี้เจ้าเจงเย่นะคะเขาก็แก้ไขสถานการณ์หน้าบ้านเลยนะคะ ก็คือบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะใช้แอปเนี่ยภายในสามเดือนนะเขาก็มีคนรักแล้วก็มีความรักที่ดีได้แล้วอ่ะเขาก็ประกาศกร้าวไปเลยนะคะ แล้วด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิงเก่งนะคะทำงานเก่งมีบ้านมีรถคือมีทุกอย่างแล้ว เธอคิดว่าเอ้ยหน้าตาฉันก็ดีทำไมจะหาแฟนไม่ได้นะคะ แต่ว่าความเป็นจริงอ่ะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เธอไปนัดบอร์ดหรือว่าไปเจอคนใหม่ๆอย่างเงี้ย ผู้ชายก็จะกลัวเธอนิดนึงอ่ะ แล้วก็เหมือนว่าเธอไม่ได้เป็นแบบผู้หญิงในอุดมคติของผู้ชายที่แบบต้องกวาดบ้านถูบ้านซักผ้า เป็นแม่ของลูกอะไรแบบนี้ คือเธอเป็นคนที่แบบทำงานเก่งแล้วก็มีความแบบบ้างานนิดนึง เจียซินอ่ะซึ่งเป็นหนุ่มเพย์บอยที่มาฝึกงานกับเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าเสนอตัวนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นกุนซือให้เอาไหมเรื่องความรัก เพราะว่าผมแบบคือสุดยอดแล้วอะไรเงี้ย ด้วยความที่เจียงเย่ก็คิดอะไรไม่ออกแล้วนะคะ ก็คือพยายามไปนัดบอร์ดแล้วก็ไปนู่นไปนี่ไปสัมมนานู่นนี่นั่นแล้วนะ แต่ก็ยังแบบไม่เจอใครที่มันโอเคเลยนะคะ เขาก็เลยแบบเออโอเคงั้นเดี๋ยวแบบเธอแบบมาช่วยฉันแบบดูแลเรื่องความรัก เหมือนแบบให้กู้เจียซินมาช่วยหาแฟนนะคะ หาความรักที่ดีให้สอนให้เธอได้รู้จักกับความรัก หลังจากที่เจียซินได้รับอนุญาตให้เออสอนให้เจียงเย่มีความรักใช่ไหม เขาก็สอนวิธีการอ่อยหนุ่มนะคะ ว่าเออเนี่ยเวลาที่จับเมนูนะ คุณต้องจับให้มันแบบโดนมือกันนิดนึงอะไรเงี้ยทำให้ผู้ชายรู้ว่าอ๋อคุณมีใจให้เขานะ อย่างงู้นอย่างนี้ก็คือสอนไปสอนมานะคะ ดันไปรักลูกศิษย์ตัวเองซะได้นะคะ กู้เจียซินจากที่แบบว่าเหมือนแบบแกล้งๆกันไปแกล้งๆกันมาใช่ไหมแบบทีเล่นทีจริงอะไรเงี้ยกู้เจียซินแบบบางทีก็ทำเป็นแบบเออไปเข้าใกล้นางเอกแบบไม่ได้ตั้งใจแบบว่าเออเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าหาผู้ชายแบบนี้แบบนี้นะ แต่ในขณะนั้นนะคะ คือสีโจเป็นเจ้านายของเจียงเย่เนี่ยก็เข้ามาในชีวิตเธออีกครั้ง เพราะว่าได้ได้ยินคำประกาศไปว่าเอ้ย เธอจะหาแฟนให้ได้ภายในสามเดือนนะ ซึ่งเขาคนเนี้ยคือมีแฟนแล้วแต่แฟนเขาก็ได้ตายไปนะคะ เขาก็เลยเหมือนแบบเออแอบมีใจให้เจียงเย่นิดนึง เจียงเย่เนี่ยก็คือเคยชอบ สีโจอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบว่ากู้เจียซินเนี่ยก็เลยพยายามแบบจับคู่ให้สองคนนี้แต่จับไปจับมาอ้าวดันไปหึงลูกศิษย์ซะได้นะคะ เรื่องราวของทั้งสองสามสี่คนนี้จะเป็นยังไงก็ลองไปติดตามกันดูนะคะ บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยงานสายตาก็คือแบบหวานเยิ้มหยดย้อยมากจริงๆ คือทุกครั้งที่พระเอกมองนางเอกนะคะ คือแบบ คือมันจะเขินนะคะ นอกจากเรื่องมองเนี่ยฉากเลิฟซีนอะไรอ่ะก็คือดีเข้าไปใหญ่นะคะ ดีจนงงว่าแบบเออเขาเป็นแบบกูรูทางด้านนี้จริงๆนะคะ กู้เจียซิน แล้วกู้เจียซินก็คือแอบมีความหน้าคล้ายหวังต้าลู่ ตอนแรกนึกว่าเฮ้ยเขาไปทำหน้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะคะ คือคนละคนกัน แล้วด้วยความที่แบบว่าเป็นรักต่างวัยสาวใหญ่กับหนุ่มๆอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีแอบอาการอ้อนมีอาการอะไรอย่างงี้บ้าง เพราะว่านางเอกก็คือมีความแบบเป็นผู้นำสูง มีความแข็งๆนะคะ แบบไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว ไม่ค่อยอ้อนไม่อะไรเงี้ย แต่พระเอกอะคือจะแบบมาสายอ้อนมาทุกสายนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ได้เจอนางเอก ให้ได้อยู่กับนางเอก ก็ช่วยนางเอกทุกอย่าง คือจากตอนแรกๆที่แบบว่าเออเหมือนแบบชอบแกล้งๆนางเอกไม่ชอบนางเอกเงี้ย ตอนหลังก็คือทำทุกอย่างที่ทำได้แล้ว แล้วก็พยายามอยู่ในสายตาเธอให้มากที่สุด คลั่งรักหนักมากอยู่ เรื่องนี้นะคะก็ฉายจบแล้วมี ยี่สิบสี่ ตอนเนาะ สามารถดูตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองได้ใน YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบเฮ้ยอยากดูต่อ ก็คือต้องเข้าไปดูใน Youku แล้ว ข้ามมาในทางฝั่งเกาหลีบ้างนะคะ กับเรื่องที่ สี่ Business Proposal นัดบอร์ดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้มีขายขำ มีความฮา มีความโรแมนติกก็คือดูแล้วรู้สึกว่าใจฟู ชีวิตสดใสขึ้นมาอีก สิบ เท่านะคะ เรื่องนี้นะคะก็ถูกสร้างขึ้นมาจากเว็บตูนที่ชื่อว่า The Official Blind Date ทำให้การดำเนินเรื่องหรือการแสดงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าตัวละครเนี่ยแบบหลุดออกมาจากเว็บตูนนะคะ บางอย่างที่ดูเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็จะมีความเป็นไปได้นะคะ นางเอกคิมเซจองรับบทเป็นชินเฮลี พระเอกคังฮโยซอบรับบทเป็นคังแทมูที่เป็นประธานบริษัทนะคะ แล้วเรื่องนี้ก็จะมีถึง สอง คู่ด้วยกัน อีกคู่หนึ่งนะคะ คิมมินกูรับบทเป็นชาชองฮยอน ซออินอารับบทเป็นจินยองซอ เล่าเรื่องราวของชินฮาลีนะคะ สาวออฟฟิศที่โสดสนิทมาหลายปีมากๆ เธอแอบชอบเพื่อนของเธอคนนึงมาเป็นเวลายาวนานนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยดันรู้ว่าเขาคนนี้มีแฟนแล้ว วันนั้นเนี่ยเธอก็เลยได้ไปแบบเมาท์มอยกับเพื่อนสาวจินยองซอนะคะ เป็นเพื่อนสาวสุดไฮโซของเธอคนนึง แต่ในขณะที่เธอกำลังปรับทุกข์กับจินยองซอนั้นน่ะ จินยองซอก็มีเรื่องทุกข์ใจนะคะ ก็คือเธอต้องไปนัดบอดกับใครก็ไม่รู้อีกแล้ว เธอจึงขอให้ชินฮาลีเนี่ยแกล้งทำตัวเป็นจินยองซอ แล้วก็ไปนัดบอดแทนให้ที ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ผู้ชายเนี่ยปฏิเสธแล้วแบบไม่อยากมาเจอเธออีกแล้ว ชินฮาลีนะคะ ก็ตอบตกลงไปอย่างมั่นใจคิดว่าภารกิจเนี้ยต้องสำเร็จลุล่วงด้วยดีแน่ๆนะคะ เพราะว่าเธอก็เคยทำภารกิจอะไรประมาณนี้มาแล้ว แต่ปรากฏว่าคนที่เธอได้ไปนัดบอร์ดนั้นนะคะ ก็คือคังแทมูประธานบริษัทของเธอนั่นเอง พอเธอเจอเขาเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงคะ ก็คือแอบเลิ่กลั่กนิดนึงนะคะ กลัวโดนไล่ออกค่ะ <laughs> เขาเนี่ยก็คือเป็นหนุ่มอายุน้อยพันล้านไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่รับช่วงต่อจากคุณปู่ของเขานั่นเอง ซึ่งเขาอ่ะก็ได้รับมอบหมายจากคุณปู่มาอีกทีว่าเออต้องไปนัดบอร์ดกับผู้หญิงที่คุณปู่คิดว่าเหมาะสมกับเขามากที่สุดนะคะ ก็คือจินยองซอนนั่นเอง แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เขาอ่ะมีความบ้างานนะคะ แล้วเขาก็เริ่มแบบเบื่อเต็มทนแล้วกับการนัดบอร์ดอ่ะ อยู่ดีๆเขาก็คิดได้นะคะ เออ หรือว่าเขาจะแต่งงานให้มันจบๆไปเลย จะได้ไม่ต้องมานัดบอร์ดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีความบ้างานไง เขาคิดว่าเออเอาเวลามาทำงานดีกว่า พอเขาคิดกุศโลบายนี้ขึ้นมาได้นะคะ คนที่เขาได้ไปนัดบอร์ดอ่ะดันเป็นชินฮาลี ซึ่งมาในฐานะของจินยองซออีกทีนึง แล้วเอาไปเอามาคุยไปคุยมานะคะ เขาก็ขอเธอแต่งงานหลังจากนัดบอร์ดไปได้ไม่กี่ครั้งเท่านั้นเอง แต่เธอดันไม่ใช่ตัวจริงซะได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็ต้องไปติดตามชมกัน
아주 중차대한 프로젝트를 맡기려고.
어떤 프로젝트인데요?
결혼.
맞선 시장에서 은퇴할 수 있게 그 신들린 연기 딱 한 번만 더 해줘. 사장님이잖아!
몸이 두 개라도 모자라겠어요.
숙여, 아리야, 숙여.
내가 결혼하고 싶은 건 당신이라고요.
บอกเลยนะคะทุกคนว่าเรื่องนี้ก็คือมีความคุ้มค่ากับขอบตาดำจริงๆ เขาได้ทั้งความสนุกสายฮาและดูแล้วโลกสดใสดูแล้วรู้สึกแบบฟินอุบอิบมากๆนะคะ คิดว่าเฮ้ยถ้าปีหน้าอย่างเงี้ยไม่รู้จะดูหนังเรื่องอะไรอ่ะยังอยากกลับมาดูเรื่องนี้ซ้ำอีกรอบนึงเลยอ่ะเฮ้ยดูแล้วมันแบบ feel good มากๆสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังรู้สึกชีวิตเหี่ยวเฉามากจริงๆนะคะ เข้าไปดูเรื่องนี้รับรองว่าชีวิตจะรู้สึกเออสดใสขึ้นมา พันเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เรื่องนี้ก็ฉายจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ตอน สามารถหาดูได้ในแอปพลิเคชัน Netflix เลย กลับมาเกาะกันที่กำแพงเมืองจีนกันต่อเลยนะคะ กับเรื่องที่ ห้า Love the Way You Are รักนะครับ พี่สาวคนสวยปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นแนวโรแมนติก ดราม่า คอมเมดี้ เป็นชีวิตในเมืองใหญ่นะคะ ของคนจีนแบบหนุ่มสาวออฟฟิศ ความรักต่างวัยนะคะ ระหว่างพี่สาวกับน้องชายที่เป็นลูกติดของคุณแม่นะ มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ไลควันลิน รับบทเป็นสีกวางซี ซึ่งเป็นลูกติดแม่ที่มาแต่งงานใหม่กับพ่อนางเอก ซึ่งเขาและเธอเนี่ยเคยอยู่ด้วยกันตอนเด็กๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่สีกวางซีเนี่ยเขาต้องไปเรียนต่างประเทศนะคะ ก็เลยทำให้เขาอะแยกจากกันเป็นเวลานาน พอเขามาเจอกันอีกทีโดยบังเอิญเนี่ยก็เลยแบบจำกันไม่ได้ แองเจล่าเบบี้รับบทเป็นอินอี้เขอนะคะ ก็คือเป็นลูกติดของพ่อที่ไปแต่งงานใหม่กับแม่พระเอก เธอทำงานเป็นผู้จัดการในบริษัทน้ำหอมที่หนึ่งนะคะ เล่าเรื่องราวของอินอี้เขอผู้จัดการบริษัทน้ำหอมที่หนึ่งนะคะ ที่ทำงานเก่งประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่กลับถูกแฟนหนุ่มทนายความที่คบกันมา สี่ ปีเบี้ยวนัดฉลองวันเกิดในวินาทีสุดท้าย เธอจึงรู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวังมากนะคะ ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเธอก็ได้พบกับสีกวางซี หนุ่มน้อยที่กลับมาจากต่างประเทศ เขาให้เธอยืมโทรศัพท์ติดต่อกับครอบครัวนะคะ เขารู้สึกว่าคุ้นหน้านะ แต่ว่าเออสองคนนี้ก็จำกันไม่ได้นะคะ ว่าเออเราเคยอยู่ด้วยกันตอนเด็กๆ จนกระทั่งหลังจากนั้นอินอี้เขอได้ขับรถเฉี่ยวกับเพื่อนร่วมงานของสีกวางซีนะคะ แล้วก็ได้ฝากนามบัตรไว้ เขาจึงได้นึกออกว่าที่แท้เธอคือพี่สาวคนสวยของเขาเมื่อตอนเด็กนั่นเอง และพบว่าทั้งคู่เนี่ยก็ทำงานอยู่ในตึกเดียวกันด้วย คืนนั้นเนี่ยสีกวางซีเรียกให้อินอี้เขอออกมาจัดการเรื่องรถเฉี่ยวกับเพื่อนนะ แต่กลับกลายเป็นการเปิดศึกดวลเหล้าที่ทำเอาชุลมุนวุ่นวายเลยตอนเช้าเนี่ยอินอี้เขอก็ตื่นมาด้วยความตกใจนะคะ แล้วก็อยู่บนเตียงโรงแรมในสภาพรุดรุ่ยมากจนเกิดความเข้าใจผิดว่าเฮ้ยฉันพลาดพลั้งไปกับหนุ่มเด็กสีกวางซีซะแล้วหรือเปล่า และยังตกใจหนักเข้าไปอีกเมื่อเธอมาพบว่า เขาคือลูกชายของแม่เลี้ยงนั่นเอง หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยเคลียร์เรื่องคืนนั้นว่าเออมันไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เขาก็ได้มารื้อฟื้นความสัมพันธ์ในวัยเด็กแล้วก็สนิทสนมกันมากขึ้น สีกวงซีก็ให้ความช่วยเหลืออินอีเขอทุกๆวันที่ลำบากนะคะ กับการโดนเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งแล้วก็ ความไม่สบายใจของเธอที่ขัดแย้งกับแฟนหนุ่มที่ชอบบงการแล้วก็ไม่เคยฟังความคิดเห็นอะไรของเธอเลย เมื่อมีหนุ่มน้อยสือกวงซีคอยสนับสนุนให้กำลังใจข้างเธอเนี่ย มันก็เริ่มพัฒนาไปเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เกินกว่าพี่สาวและน้องชาย อินอี้เขอและสีกวงซีจะฝ่าฟันอุปสรรคความรักได้หรือไม่เมื่อแฟนเก่ามาตามตอแยนะคะ และครอบครัวก็ไม่อาจยอมรับในความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองได้ ทุกคนติดตามกันต่อไปเลยนะคะ
喝完酒你就说回家。
就去酒店了。
对。
然后他俩就那样了，挺奔放啊。不要骗。
你可别误会啊，我刚才跟你说那故事是我一朋友。
懂。到底什么意思？
我喜欢你。
皮痒啊！
你看电影吧。确实有一个追不到的人。
真没想到喝可乐也能上头。
这小鲜肉都主动送上门了。
挤一挤喽。谢谢姐姐。谢谢姐姐。姐姐。
赶紧的，直挂云帆，乘风破浪啊！谁稀罕当你的姐姐？
我也不想当弟弟。
เรื่องนี้นะคะก็ฉายจบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ ตอน สามารถหาดูได้ในแอปพลิเคชัน IQIYI แล้วก็ WeTV ได้เลยนะคะ เรื่องที่ หก รัตติกาลรัก Love at Night ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติก ดราม่า คอมเมดี้ เป็นชีวิตการทำงานของคนในเมืองใหญ่อีกเช่นกันนะ พระเอกหลิวเสวยอี้รับบทเป็นหลิงม่อเจ๋อ เขาเป็นประธานหนุ่มผู้ดูแลปรึกษาทางด้านการเงินและการลงทุน นอกจากนี้เขายังเป็นนักร้องในผับ Music Public Kingdom ด้วย มีนิสัยเย็นชา วางแผนการทำงานเก่ง ไม่ชอบให้ผู้หญิงยุ่งวุ่นวายกับเขา แต่เมื่อเขาได้มาเจอกับสุยชิงโย ทำให้ความคิดของเขานั้นได้เปลี่ยนไปจางอุ๋ยซีรับบทเป็นสุยชิงโย มีนิสัยเด็ดเดี่ยว ตรงไปตรงมา มีไหวพริบดี เฉลียวฉลาด มั่นใจในตัวเอง เธอเป็นผอ.ฝ่ายปฏิบัติการทีมหนึ่งของเลอมี่อีคอมเมิร์ซ สุยชิงโยเป็นหญิงสาววัยทำงานอายุเข้าใกล้เลขสาม เธอก็อยากแต่งงานก่อนอายุ สามสิบ ปี เธอและแฟนหนุ่มคบกันตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันก็เกือบ สิบ ปีแล้ว พวกเขากำลังจัดงานแต่งงาน แต่ระหว่างนั้นสุยชิงโยได้บังเอิญพบว่าแฟนหนุ่มเธอนอกใจก่อนวันแต่งงาน แม้ว่าเขาจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่เรื่องนี้ก็ทำให้เธอเสียใจมาก เธอไปนั่งดื่มเหล้าในผับ Music Public Kingdom จนเมามาย แล้วก็ได้พบกับม่อหลิงเจ๋อในคืนวันนั้นที่หัวใจกำลังเศร้าหมอง สีชิงโยเข้าใจผิด คิดไปเองว่าเธอกับม่อหลิงเจ๋อมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง แต่ก็ไม่คาดคิดว่าเธอจะได้เจอเขาในฐานะประธานม่อ ผู้ดูแลการลงทุนให้กับบริษัทเลอที่เธอทำงานอยู่ ด้วยนิสัยของสีชิงโยที่มีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นในการทำงาน รวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเธอ ทำให้ม่อหลิงเจ๋อเริ่มสนใจในตัวเธอ เขามักคอยช่วยเหลือสีชิงโยเมื่อเธอเกิดเรื่อง พวกเขาเริ่มมีความรู้สึกดีๆ ต่อกันหลังจากที่ได้รู้จักตัวตนของอีกฝ่าย แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มมีปัญหาเมื่อแฟนเก่าของสีชิงโยขอคืนดีกับเธอ สีชิงโยจะจัดการความรู้สึกของตัวเองได้ยังไง เรื่องราวความรักจะลงเอยแบบไหนก็ต้องไปลุ้นกันนะคะ เรื่องนี้ก็ฉายจบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ ตอนสามารถดูได้ใน WeTV แล้วก็ IQIYI มาต่อกันด้วยซีรีส์เรื่องที่ เจ็ด นะคะ The Rational Life ความรักหรือเหตุผล เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นแนวดราม่าโรแมนติก แล้วก็เป็นชีวิตในเมืองอีกเช่นกัน นางเอกของเรื่องนะคะก็คือฉินหลานรับบทเป็นเฉินรั่วซิน แล้วก็ดีแลนหวังนะคะ รับบทเป็นฉีเสี่ยว เล่าเรื่องราวของเฉินรั่วซิน เป็นสาวทำงานสุด strong อายุ สามสิบสาม ปี ที่เผชิญกับปัญหาชีวิตเรื่องงานนะคะ พยายามแบบเต็มที่แต่ก็ยังเลื่อนขั้นเป็นผู้อำนวยการกฎหมายที่เธอทำงานอยู่ไม่ได้ แม่เธอก็เร่งให้แต่งงานนะคะ เพราะว่าอายุก็เริ่มมากขึ้นทุกทีทุกที ฉีเสี่ยวเนี่ยก็เป็น เด็กฝึกงานนะคะ ที่แอบหลงรักเธอ เป็นความรักต่างวัยที่ทำให้เส้นทางความรักของทั้งคู่เนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิด ลวดซินจะเลือกความรักหรือว่าเลือกชีวิตที่ดูมีเหตุมีผลนะคะ ก็ต้องไปติดตามกันต่อไป เรื่องนี้นะคะก็ฉายจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมด สามสิบห้า ตอน สามารถดูได้ในแอปพลิเคชัน Netflix สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นุ่นได้นะคะ ที่ YouTube ช่อง Araya Psk ตรงนี้นะคะ สำหรับวันนี้นุ่นก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย